สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้างชิ้นส่วนในงาน Mold นะครับ ก็คือตัว Pillar นะครับ ให้เป็นไฟล์ Component และเก็บนำมาใช้เองในโปรแกรม TopSolid เวอร์ชัน เจ็ด นะครับ ตัวนี้นะครับไฟล์ Pillar หรือเสานะครับ Support ตัวนี้ผมได้ทำการสร้างขึ้นมาเองนะครับ โดยการสร้างขึ้นมาแล้วก็ดึง Component Screw ค้างไว้เลยนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะดึงเอามาใช้งานนะครับ ในลักษณะแบบนี้ได้เลยนะครับ เราก็ทำการวางบนตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ หรือเพจที่เราต้องการเนี่ยเราก็สามารถที่จะปรับในส่วนของค่า D นะครับ เอาเท่าไหร่นะครับ ค่า H เท่าไหร่นะครับ โปรแกรมก็ปรับให้เรียลไทม์เลยนะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นสักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ค่า ที เอช นะครับ ก็คือค่าระยะ offset นะครับ ก็สมมุติสัก ยี่สิบห้า นะครับ จะเห็นได้ว่าปรับได้เลยนะครับ จากนั้นกดติ๊กถูก โปรแกรมก็จะทำการสร้างในส่วนของ process ให้เราแบบ automatic นะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นได้ว่าสร้างเป็น auto เลยนะครับ โดยที่ระยะ offset ก็คือระยะที่เราได้ทำการสร้างหรือกำหนดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ระยะ offset ต่างๆ ระยะ clearance ต่างๆ นะครับ เห็นว่าจะเห็นได้ว่าใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็กด Show Only ดูนะครับ โปรแกรมทำการเจาะให้เราแบบ automatic เลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองทดสอบทำกันดูนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ก็สร้างในส่วนของโปรเจกต์ขึ้นมาก่อนนะครับ ผมก็สร้างโปรเจกต์ขึ้นมา หนึ่ง ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้โปรเจกต์นี้นะครับสร้างโฟลเดอร์แยกขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ทำการคลิกขวาที่ตัวโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะสร้างนะครับ เลือกตัว Assembly นะครับ เพราะว่าไฟล์ตัวนี้เป็นการประกอบมากกว่า หนึ่ง ชิ้นขึ้นไปนะครับ ก็เลยต้องเป็น Assembly กด blank template นะครับ กดติ๊กถูกนะเมื่อเสร็จแล้วนะครับ ผมจะทำการเปิดในส่วนของเฟรมขึ้นมานะครับ ก็คือเข้ามาที่ entity แล้วก็กดที่ absolute frame นะครับ ก็จะมีเฟรมตัวนี้ขึ้นมา กดเป็น view นะครับ เป็น perspective camera นะครับ ก็คือโชว์ในส่วนของแบบ ไอ เอส โอ นะครับ จากนั้นนะครับผมจะใช้วิธีการสร้างเฟรมขึ้นมานะครับ offset frame ก็เข้ามาที่ construction นะครับ เลือกในส่วนของ frame นะครับ เลือก offset frame นะครับ ผมจะ reference frame ก็คือ reference จาก frame absolute frame x ศูนย์ y ศูนย์ z ศูนย์ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตัว offset direction นะครับ เลือกเป็นแนวแกน z นะครับ เลือกเป็นแนวแกน Z นี่คือระยะที่เราจะสามารถปรับได้นะครับ วิธีการให้มันปรับได้นะครับ เราเพียงแค่ใส่ค่าพารามิเตอร์เข้าไปนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ค่านี้ผมปรับเป็น th นะครับ เท่ากับ อ่า แล้วก็ใส่เลยนะครับ สมมุติ อ่า th แล้วก็ อ่า เครื่องหมายเท่ากับนะครับ สัก ยี่สิบ แล้วกันนะครับ ยี่สิบ อ่า นี่คือการใส่ค่าพารามิเตอร์นะครับ ก็คือใส่ตัวอักษรเข้าไปข้างหน้านะครับ กดติ๊กถูก อ่า แล้วเราก็ทำการกด ดับเบิลคลิกนะครับ เพื่อที่จะโชว์ dimension นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้ก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ และจากนั้นนะครับผมก็จะทำการสเก็ตต่อนะครับ โดยการกดคลิกขวาที่ plane นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เลือกสเก็ต อ่า แล้วก็ทำการสเก็ตเส้นขึ้นมา หนึ่ง เส้นนะครับ ในลักษณะนี้ แล้วก็กดให้ dimension มันนะครับ สักประมาณ หนึ่งร้อย นะครับ โดยที่ผมจะสามารถปรับได้ด้วย ผมก็กดใส่เป็นอักษร h เท่ากับ หนึ่งร้อย นะครับ กดติ๊กถูก เสร็จแล้วนะครับ กดออกจากสเก็ตเราก็จะได้กดดับเบิลคลิกที่เส้นตัวนี้ขึ้นมา ก็จะโชว์ dimension ค่าสองค่านี้สามารถปรับได้ เพราะเราใส่ค่าพารามิเตอร์เข้าไป จากนั้นเราก็จะทำการสเก็ตในส่วนของค่า diameter นะครับ เอาเมาส์มาชี้ไว้ตรงระนาบนี้นะครับ จากนั้นกดคลิกขวากดสเก็ตนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งวงกลมครับ เลือกคำสั่งวงกลมสร้างขึ้นมานะครับ diameter สักประมาณ สี่สิบ นะครับ โดยที่จะใส่ตัวอักษร D เท่ากับ สี่สิบ นะครับ กดติ๊กถูก อ่า เสร็จแล้วนะครับ นี่คือ สาม ค่านี้เราสามารถปรับได้เลยนะครับ อ่า จากนั้นออกจากสเก็ตเราก็จะได้เส้นขึ้นมานะครับ กดดับเบิลคลิกที่เส้นนะครับ จะโชว์ในส่วนของ Show Diameter นะครับ จากนั้นผมจะทำการสร้างเป็น Solid ขึ้นมา ก็ใช้วิธีการกดคลิกขวาที่พื้นที่ว่างเลือก Impress Part นะครับ กด Blank Template จากนั้นกดติ๊กถูกนะครับ แล้วก็เราก็จะใช้คำสั่งที่อยู่ใน Shape นะครับ เลือกคำสั่งที่ชื่อว่า Cylinder to Point นะครับ แล้วก็ Start Point นะครับ แล้วก็ทำการเลือกจากจุดนี้นะครับ End Point ก็คือจุดบนนะครับ ส่วนค่า diameter เนี่ย ถ้าเราต้องการบอกว่าถ้าเส้นข้างนอกมีการเปลี่ยนเส้นตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนด้วย เราก็ต้องทำการกดบวกนะครับ เลือกคำว่า associative นะครับ value จากนั้นเราก็ทำการคลิกเลือกที่เส้นตรงนี้นะครับ โปรแกรมจะทำการ reference อ้างอิงจาก เส้นที่เราได้ทำการสเก็ตไว้ข้างนอกแบบอัตโนมัติเลยนะครับ ถ้าเส้นข้างนอกเปลี่ยนข้างในนี้ก็เปลี่ยนด้วยนะครับ จากนั้นกดติ๊กถูก โปรแกรมก็ทำการสร้างเป็น solid ขึ้นมานะครับ chamfer ซะหน่อยครับ กดคลิกขวาเลือก chamfer นะครับ สักประมาณสองมิลนะครับ กดติ๊กถูก จากนั้นก็เปลี่ยนสีครับ ตามใจชอบครับ อันนี้ผมจะใส่ประมาณสีเขียวแล้วกันนะครับ Show per transparency นะครับ ให้มันโปร่งใสสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน จากนั้นกดติ๊กถูก อ่ะ โอเคนะครับ ออกจาก Impress Edit นะครับ เราก็จะได้ในส่วนของ Solid ขึ้นมานะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะทำการใส่ในส่วนของสกรูนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เข้าคำสั่ง Search นะครับ Quick Search นะครับ พิมพ์คำว่า i screw I S O สี่เจ็ดหกสอง นะครับ แล้วก็ปรับนะครับ preview นะครับ show in project reference นะครับ แล้วก็ where ก็ all นะครับ แล้วก็ตรงนี้ type ก็เป็น family จากนั้นกด search นะครับ กด search ขึ้นมา อ่าพอ search เสร็จแล้วนะครับ เราเจอแล้วนะครับ เราก็ทำการเลือกนะครับสกรูของเราก็คือตัวนี้นะครับ ที่มาจาก Project TopSolid I S O Mechanical นะครับ ตรงนี้เราปิดไปเลยนะครับ เราเจอแล้วเราปิดเลยนะครับ พอปิดแล้วมันจะซ่อนอยู่ข้างล่างนะครับ เรากดปักหมุดไว้ได้นะครับ กดปักหมุดไว้ อ่ะ คราวนี้วิธีการดึงก็กดคลิกซ้ายค้างไว้ที่ตัวหนังสือนะครับ แล้วก็ลากเข้ามานะครับ เราก็ทำการเอาวางที่จุดเฟรมนี้นะครับ วางที่จุดเฟรมนี้ จากนั้นครับเรากลับหัวลูกศรนะครับ ใช้วิธีการกดตรงหัวลูกศร invert กลับนะครับ แล้วก็เราก็ทำการนะครับเลือกตัว select นะครับ ว่าเราจะเอาน็อตตัวนี้เบอร์อะไรนะครับ เราก็ทำการเลือกได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมจะเอาประมาณสักเบอร์เท่าไหร่ดี สิบอ่าพอไหมนะครับ นี่อันนี้คือเราเลือกเองได้นะครับ สักประมาณ สิบ สี่สิบ พอไหมครับอ่าเราก็ปรับนะครับตามใจชอบ สมมุติละกันผมเอาประมาณเบอร์ สิบ คูณ สี่สิบ นะครับ ก็คือ เอ็ม สิบ ยาว สี่สิบ อ่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการกดติ๊กถูกนะครับ โปรแกรมก็จะทำการเจาะ process ผมจะเจาะ process แบบ tapping hole with current นะครับ ก็เราก็ทำการเลือกนะครับ แล้วจากนั้นกดติ๊กถูกอ่าโปรแกรมก็ทำการเจาะให้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเข้ามาที่ตัวคำสั่ง tool นะครับ เลือกคำสั่งที่ชื่อว่า processing part นะครับ ก็คือเวลา part ตัวนี้นะครับ ไปเจาะบนชิ้นงานหรือวางบนเพจอะไรมันก็ทำการเจาะ process ด้วยนะครับ แล้วก็กดมาที่ tool นะครับ เลือก processing part นะครับ กดคลิกเลือกตรงนี้นะครับ จากนั้นก็กด ติ๊กถูกนะครับ โปรแกรมรู้แล้วนะครับว่าตัวนี้คือ processing part ก็ที่เราจะเอาไปใช้นะครับ ให้มันเจาะ process โอเคนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้เรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการคลิกขวาบนเฟรมนี้ด้วยนะครับนะคลิกขวาบนเฟรมนะนะครับ เลือก Other นะครับ แล้วก็เลือก Publish Frame นะครับ เพื่อที่จะประกาศในการใช้นำเอาเฟรมตัวนี้ไปใช้ในการ reference อ้างอิงจุดวางบน plate ต่างๆนะครับ description นะครับ เราเลือกเป็นพิมพ์คำว่า center ก็ได้นะครับอ่า center จากนั้นกดติ๊กถูกนะครับ โอเค ตรงนี้ประกาศให้รู้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราจะทำการสร้าง process นะครับ เพราะว่าเวลาตัวเสาตัวนี้มันไปวางอยู่บน plate นะครับ มันก็จะทำการเจาะ process ด้วยนะครับ อ่ะ เราก็ทำการกด save ก่อนนะครับ วิธีการสร้างนะครับง่ายๆนะครับ เราก็มาที่ตัว tool นะครับ เลือกคำว่า create process นะครับ โปรแกรมก็จะ move มาอีกหน้าหนึ่งนะครับ ก็คือหน้าของการสร้าง process วิธีการสร้างก็ง่ายๆครับ เราก็จำลองในการสร้างก็คือกดคลิกขวาแล้วก็ sketch นะครับ sketch พื้นที่วงกลมออกมานะครับ ระยะประมาณเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ขอให้มากกว่าตัวชิ้นงานเรานะครับ สมมุติเอาประมาณสัก แปดสิบ นะครับ แปดสิบ ตรงนี้ไม่ต้องใส่ค่าพารามิเตอร์นะครับ แล้วเราทำการออกจากสเก็ตนะครับ เลือกคำสั่ง extrude นะครับ extrude ขึ้นไปเลยนะครับ extrude ขึ้นเท่าไหร่นะครับ ก็ให้มาเสมอกับระนาบนี้ก็เปลี่ยนค่า limit นะครับ เป็น plane นะครับ คลิกที่ผิว จากนั้นกดติ๊กถูก ก็จะเห็นได้ว่ามันตันใช่ไหมครับ มันตันเสร็จปุ๊บ เราก็ทำการสร้าง process ครับ คลิกขวากดสเก็ตอีกหนึ่งครั้งนะครับ ผมจะทำการใช้เป็นคำสั่ง project นะครับ ก็คือจะ reference ออกจากขอบนะครับของชิ้นงานจริงๆนะครับ มองเห็นไหม ถ้ามองไม่เห็นอ่ะกดออกก่อนนะครับ กดออกจากสเก็ตก่อน คลิกขวานะครับ เลือก attribute นะครับ ปรับสีให้โปร่งใสนิดนึงนะครับ กดติ๊กถูก อ่ะ คลิกขวาใหม่อีกรอบหนึ่งครับ กด sketch อ่ะ คราวนี้ผมจะทำการ reference นะครับ นี่คือการสร้างจุดอ้างอิงนะครับ จากนั้นเราใช้คำสั่ง project นะครับ แล้วก็กดที่เส้น จากนั้นกดติ๊กถูก ก็จะได้เส้นขึ้นมาที่ตามลักษณะนะครับ ไม่ว่า diameter ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นเท่าไหร่นะครับ เส้นตัวนี้ก็จะขยายตามนะครับ ก็เลยใช้เป็นคำสั่ง project แล้วเราก็ใช้คำสั่งที่ชื่อว่า offset นะครับ เพื่อที่จะสร้างเส้นขึ้นมาอีกหนึ่งเส้น เพื่อมีระยะ clearance นะครับ ระยะตรงนี้เนี่ยแหละเนี่ยครับที่เราจะปรับนะครับ ก็คือเราก็สามารถปรับตั้งค้างไว้เลยนะครับ สมมุติเป็นประมาณ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ แล้วก็กดติ๊กถูกโปรแกรมก็ทำการนะครับ สร้างเส้นตรงนี้ขึ้นมาให้เรากดติ๊กถูกหนึ่งครั้งนะครับปุ๊บนะครับ ส่วนเส้นข้างในตัวนี้เราไม่ต้องการให้มันเป็นเส้นเต็ม แล้วก็คลิกขวาเลือก construction นะครับ มันก็จะกลายเป็นเส้นปะ จากนั้นก็ออกจากสเก็ตนะครับ ใช้คำสั่งที่ชื่อว่า pocket นะครับ pocket ก็คือการขุดขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ผมก็ขุดแบบทะลุนะครับ ทะลุเลย นะครับ กดติ๊กถูกนะแค่นี้เองครับ นี่คือระยะของ clearance นะครับ ที่เราได้ทำการตั้งไว้นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นให้มันรู้นิดหนึ่งนะครับ ก็มาที่ Tool นะครับ เลือกนะครับมาที่ Operator นะครับ จากนั้นคลิกเลือกที่ชิ้นงานนี้นะครับ แล้วตัวตัว detection นะครับ option เราเลือกเป็น shape นะครับ เลือกที่ชิ้นงาน โปรแกรมจับได้นะครับ ว่าตัวนี้ถ้ามีการเจาะนะครับ มันก็จะทำการเจาะทะลุเลยนะครับ จากนั้นกดติ๊กถูกครับอ่ะก็เป็นอันเสร็จนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของ process นะครับ เราก็ทำการ save พอ save นะครับ เราก็กลับมาที่ตัว assembly เราก็จะทำการสร้างในส่วนของอะไรครับ wizard นะครับ wizard wizard ก็คือการสร้างตำแหน่งนะครับ เราก็คลิกขวานะครับ มาคลิกที่ Tool นะครับ เลือกตัว Create Wizard นะครับ แล้วเราก็ Edit ครับ คลิกขวาที่ชิ้นงาน กด Edit Positioning นะครับทำการ Reference นะครับ ก็คือการวางนะครับ เลือกเป็น Frame on Frame นะครับ อันแรกผมเลือกเฟรมที่ Publish มานะครับ ก็คือเฟรมนี้ที่อยู่ตรงนี้ ส่วนอีกอันหนึ่งเลือกเป็น Absolute ให้มันวิ่งเข้าหา Absolute ครับ กดติ๊กถูกนะครับ แค่นี้เองครับ ตัว wizard เสร็จแล้วนะครับ กด Save นะครับ ได้แล้วนะครับ จาก Part นะครับ มาสร้างตัวอะไรครับตัว process นะครับ เสร็จแล้วก็สร้างตัว create wizard นะครับ ก็คือการวางตำแหน่งอ่ะอีกอันหนึ่งนะครับ พอเสร็จปุ๊บนะครับ เรากลับมาที่ตัวนี้นะครับ ตัว assembly ของเรานะครับ จากนั้นเราจะสร้างตัวที่เป็น เป็นอะไรครับ เป็นการสร้าง family นะครับ การสร้าง family ก็คือการที่จะให้ค่าตัวนี้นะครับ สามารถปรับค่าได้นะครับ วิธีการง่ายๆครับ กดคลิกขวาที่ตัว assembly ของเรานะครับ เลือก family นะครับ กด blank template กดติ๊กถูกนะครับ โปรแกรมก็ทำการดึงเข้ามานะครับ จะเห็นได้ว่าทางช่องทางด้านซ้ายมือนะครับ จะมีตัว generic นะครับ นี่ก็คือตัวอักษรที่เราจะให้มันปรับค่าได้นะครับ วิธีการทำนะครับ ให้มันปรับค่าได้เราก็ทำการกด Shift นะครับ กดคลิกซ้ายค้างไว้ลากมาที่โฟลเดอร์ driver ครับ การที่ลากมาที่ driver ก็คือค่าตัวนี้จะสามารถปรับค่าได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ add ในส่วนของรูปภาพเข้าไปได้ แต่ก่อนที่จะ add นะครับ เราก็ทำการหาวิธีนะครับในการแคปรูปขึ้นมาให้ได้ก่อนนะครับอ่าผมก็ใช้คำสั่งพื้นฐานครับ ในตัว Windows นะครับ จะมีตัวในการแคปรูปอยู่นะครับ ก็ชื่อว่าอะไรครับ ตัว snipping นะครับ ก็กดใช้นะครับ new นะครับ เราก็ทำการแคปรูปขึ้นมา อ่า cap เสร็จปุ๊บกด save นะครับ เราก็ทำการกด save เป็นหน้า desktop ก็ได้ครับ กด save โอเค เสร็จแล้วนะครับ วิธีการ add รูปนะครับ กดคลิกขวาครับที่ตัว driver นะครับ เลือกอตัว driver image นะครับทำการ browse นะครับ หารูปภาพมานะครับ ก็คือรูปนี้เนี่ยครับ รูปตรงนี้ขึ้นอยู่กับความคมชัดด้วยนะครับ เราต้องซูมไปเยอะๆนะครับ แล้วค่อยแคปนะครับ อันนี้ผมซูมแบบจอเล็ก เห็นปะมันก็จะไม่ชัด เราต้องซูมไปเยอะๆหน่อยนะครับ แล้วก็แคป อ่ะ คราวนี้พอรูปเข้ามาแล้วเอาคร่าวๆแล้วกันนะครับ ค่า D นะครับ กดที่ตัว D แล้วเราก็กดคลิกซ้าย crop ค่านี้ไว้นะครับ ค่า H นะครับ กด crop ไว้ ค่า ที เอช กด crop ไว้นะครับ เวลาเรากดเนี่ยเห็นปะจะเห็นได้ว่ามันจะเน้นสีให้เราแบบอัตโนมัตินะครับ เสร็จแล้วกดติ๊กถูกครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วกด save นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า step ในการสร้างเนี่ยก็จะเริ่มจากตัว Assembly นะครับ แล้วก็การสร้าง Process นะครับ การสร้าง Wizard นะครับ การสร้างตัว Family นะครับทำการกด save ทั้ง สี่ ตัวนะครับ Save all เลย อ่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กดปิดนะครับ ปิด ปิดนะครับ คราวนี้จะเห็นได้ว่าในตัวที่ผมสร้างเนี่ยมีอยู่ สี่ ตัวนะครับ ตัวที่เราจะเอาไปใช้เนี่ยก็คือตัวที่เป็น Family นะครับ ก็คือตัวตัวไหนครับ ตัวที่เป็น Family นะนะครับ ที่เป็นช่องตารางนะครับ ช่องตารางของมันก็คือตัวนี้ วิธีการใช้คือต้องจับตัวนี้แล้วก็ลากเข้ามานะครับ แต่คราวนี้จะลากเข้ามาได้ไงนะครับ เราต้องอยู่ในโหมดของพวก Assembly หรือโหมด Mold โหมด Progressive ได้นะครับ ต้องเป็นโหมดที่มันสามารถประกอบได้มากกว่าหนึ่งนะครับ ก็มาที่ผมยกตัวอย่างแล้วกันเป็นโหมดของ Assembly นะครับ ผมก็ยกตัวอย่างโดยการคลิกขวานะครับ สร้าง Impress Part ขึ้นมาสักสองก้อนแล้วกันนะครับ ยกตัวอย่างเนาะนะครับ สมมุติเอาประมาณประมาณนะครับ ประมาณประมาณประมาณนี้นะครับ เราก็ทำการกำหนดขนาดนะครับ ตามใจชอบนะครับ ประมาณเพจตามที่เราต้องการนะครับ สมมุติไซส์ค่าก็ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับระยะตรงนี้ก็ปรับแบ่งกึ่งกลางนะครับ ตรงนี้ก็ define centering นะครับ extrude ขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการลากขึ้นไปนะครับ ให้มันคล้ายๆกับเป็นก้อนสต็อกนะครับอ่าแล้วก็ impress part อีกนะครับ impress part คลิกขวา impress part สร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็ sketch นะครับ อันนี้ผมใช้เป็นโปรเจกต์เลยแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะให้มันอิงตามนะครับ ตรงนี้เป็นเพจนะครับ เพจเล็กๆพอนะครับ ไซส์ประมาณเท่านี้อ่ะโอเคแล้วนะครับ เสร็จปุ๊บผมทำให้โปร่งใสหน่อยหนึ่งนะครับ เลือก attribute นะครับ ปรับให้โปร่งใสสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เราจะยกตัวอย่างเป็นพวกเป็นก้อนก้อนสต็อกต่างๆนะครับ วิธีการใช้เราก็ทำการกดมาที่ตรงนี้นะครับ คลิกซ้ายค้างไว้ลากเข้ามา นะครับ จะเห็นได้ว่า ตัวชิ้นงานเรานะครับ โชว์ในรูปแบบนี้เลยนะครับ เราก็ทำการเอาวางนะครับ ที่ตำแหน่งผมก็วางข้างในเนาะ กดคลิกซ้ายค้างไว้คลิกขวานะครับ เพื่อที่จะเลือกผิวข้างใน นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยมันก็จะทำการวางเสานะครับ ตัว pillar นะครับ ได้อย่างแบบง่ายดายนะครับ เห็นไหมระยะตรงนี้เราปรับได้เลยนะครับ สมมุติระยะขึ้นไปสัก แปดสิบ อ่าตัวนี้ตัวนี้คือค่า D เนาะนะครับ ค่า D ให้กว้างขึ้นเนาะ อ่าสมมุติสักหกสิบละกัน อ่าลบก่อนนะครับ หกสิบ ค่า H นะครับ สมมุติค่า H สัก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ โปรแกรมปรับให้นะครับ ตรงนี้คือระยะนะครับ offset นะครับ ขอค่า ที เอช นะครับ สมมุติสักประมาณ สามสิบ นะครับ มันก็จะทำการนี้ให้นะครับ ตรงนี้เราก็ปรับ offset ได้เนาะ นะครับ เราสามารถปรับ offset ได้ แต่ผมผมวางไว้อย่างนี้เลยนะครับ จากนั้นกดติ๊กถูก นะครับ โปรแกรมก็จะทำการเข้ามาโหมดของ process นะครับ เรากดติ๊กถูกอีกหนึ่งครั้งครับ นี่ครับ เจาะ process ให้ automatic นะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ ง่ายมากเลยนะครับ นี่แหละนะครับ คือการสร้างตัว standard เป็นของเราเองนะครับ ตัวนี้ยกตัวอย่างมาให้รับชมนะครับ ก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ สามารถประยุกต์ใช้งานได้นะครับ ของตัวเสา pillar นะครับ ใน Mold ของเรานะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับทีมงาน โฟร์ดี Corporation ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ